มาแล้วครับโปรโมชั่นต้อนรับ หนึ่ง กันยายนของเรานะครับ ผม Space Cab S คันนี้นะครับ ผม ล้อกระทะคันนี้รับรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ผมปรึกษามาได้ทุกอาชีพนะครับ เกษตรกรข้าราชการพนักงานประจำหรือไม่มีอาชีพก็ปรึกษากันมาได้นะครับ ผมตัวนี้นะครับ มีอยู่ สาม สีนะครับ ตัวนี้จะมีสีขาว สีเทา แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ ผมตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ใหม่ของเรานะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจไม่สะดวกมาทดลองขับที่นี่ก็มา โทรเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับ ผมตัวนี้มาพร้อมหน้าจอ แปด นิ้วนะครับ ผมตัวนี้นะครับ มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับ ผมเหมาะกับการ เหมาะกับสุภาพสตรีใช้งานนะครับ ผมตัวนี้นะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมก็เข้ามาหากันที่โชว์รูมอีซูซุของเรา อันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ ผมอันนี้ก็เป็นสีเทานะครับ มาหาเซลโดได้นะครับ ผมหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง เก้า เก้า แปด หนึ่ง นะครับโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมโอเคนะครับ ผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนมาหาที่หน้าร้านได้นะครับ ผม สวัสดีครับ